สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนะครับสำหรับเย็นวันนี้นะครับน้องขอมาอัปเดตนะฮะรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาตินะครับของหลวงปู่จือหน่อยนะฮะเป็นพิมพ์ยืนนะครับนะเหมือนของหลวงปู่มหาศิลาเลยครับ เป็นพิมพ์เดียวกันเลยพี่นะพระพุทธเจ้า10ชาตินี่คือพิมพ์ยืนนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ส่วนวันนี้ครับเรามีเป็นของหลวงปู่จือนะครับมาแบ่งปันพี่น้องนะครับมาอัปเดตให้นะครับนะว่ายังมีเหลือรายการอะไรบ้างให้รับชมนะครับวันนี้ก็แบ่ง เอามาให้พี่น้องรับชมนะครับประมาณ15 16 รายการนะครับนี้มารับชมกันพี่นะว่ามีรายการอะไรบ้างนะครับนะถ้าที่พี่ท่านใดนะครับยังไม่มีนะฮะอยากให้เก็บไว้คนเหรียญ2เหรียญนะพี่นะค่อนข้างที่จะเริ่มหายากนะครับสำหรับยกลังก็ไม่มีเป็นที่แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวครับมาลุยรายการที่1กันเลยครับพี่นะฮะหากชอบรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับ นี่ครับขออนุญาตนะฮะมาเป็นรายการที่1ครับ รายการที่1ครับมาเป็นเนื้อเงินครับตอนนี้เหลืออยู่องค์เดียวเท่านั้นพี่นะเลขโค้ดเบอร์19นะครับรายการนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเลขโค้ดเบอร์19นะครับแบ่งปันพี่น้องที่ 1,500 บาทนะครับรายการนี้เนื้อเงินแบ่งปันให้พี่น้อง 1,500 บาทนะครับเหลือเพียงจำนวนแค่1องค์เท่านั้นครับนะรายการที่1นะครับ นี่ฮะสวยๆกันเลยครับ ต่อมาฮะรายการที่2ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับเลขโค้ดเบอร์39นะครับหน้ากากชุบทองฮะเนื้อทองแดงซาตินหน้ากากชุบทองครับพี่รายการนี้ฮะ นี่ฮะเป็นรุ่นนิยมเหมือนกันฮะอีกหนึ่งรุ่นนะครับรายการนี้นะครับนะฮะสวยๆนะครับลองเลือกชมดูนะครับพี่ชายนะครับลองเลือกชมดูนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่350 บาทนะครับรายการที่2นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่3ครับพี่ชายรายการที่3นะครับนะเป็นหน้ากากเงินนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข1ครับหน้ากากชุบเงินเลขค้นเบอร์หมายเลข1ครับนะหัวหน้าเลยนะครับหัวหน้าเลยนะครับรายการนี้350 บาทเช่นเดียวกันครับสำหรับรายการที่3นะครับเนื้อทองแดงสตินหน้ากากชุบเงินฮะหมายเลขค้นเบอร์หมายเลข1หัวหน้าเลยนะครับหัวหน้าเลยนะครับเลขต้นเลยครับนะเลขที่คนนิยมนะฮะนะผมจะแจ้งให้เข้าคือ1เลข1นะครับเลข2แล้วก็เลข8เลข9 168และก็เลขเบิ้ลนะครับเนี่ยส่วนมากคนจะนิยมนะฮะมากๆเลยพี่นะครับนี่ฮะรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับรายการนี้เป็นเนื้อนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับเป็นเนื้อนิยมอีกหนึ่งรายการนะครับเนื้อตะปูสังขะวานอนครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข12ต่อโค้ดสารารอบครับนี่ฮะเนื้อนิยมอีกหนึ่งเนื้อเลยครับนะนี่ฮะรายการนี้300 บาทเท่านั้นพี่เนื้อตะปูสังขะวานอนครับรายการที่4นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่5ครับรายการที่5นำเสนอมาเป็นเนื้อทองแดงรมดำลายเสือครับนะติดจีวรหลวงปู่จือนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข20ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข20พี่รายการนี้ขอที่400 บาทนะครับรายการแรหน่อยรายการนี้ขอที่400 บาทนะครับติดจีวรหลวงปู่นะฮะทำลายเสือนะพี่นะนี่ฮะทำที่เหรียญนะครับทำลายที่เหรียญนะครับไม่ใช่ลงยานะครับนี่ฮะรายการที่5นะครับ400 บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่6ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับเนื้อทองทองซองทิพย์ซาตินนะครับเลข code number พี่20นะครับลงยาจีวรลงยาน้ำเงินครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องอยู่ที่350บาทนะฮะ350บาทนะครับรายการที่5นะครับ ต่อมารายการที่6ครับรายการนี้นะฮะเป็นรายการนำเลิกนะครับเลข code number หมายเลข5ครับรายการนำเลิกนะพี่จ๋านี่ฮะรายการนำเลิกครับนะขอที่450บาทครับนะรายการนำเลิกจะสร้างเพียงแค่10เหรียญเท่านั้นรายการนำเลิกจะสร้างเพียงแค่10เหรียญเท่านั้นพี่รายการนำเลิกนะฮะรายการนี้เนื้ออัปปาก้าลงยาแดงต่อโค้ด9รอบนะครับรายการนำเลิกนะฮะเลข code number หมายเลข5จัดสร้างเพียงแค่10เหรียญเท่านั้นพี่นะครับรายการนำเลิกนะพี่นะรายการที่7นะครับขอที่450บาทนะครับนี่ฮะรายการที่7นะครับ ต่อมาฮะรายการที่8ครับรายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงสตินเลข code number 12ครับติดจีวรหลวงปู่จือนะครับรายการนี้ขอเพียงแค่350บาทพอนะครับรายการนี้ขอเพียงแค่350บาทพอพี่นะรายการที่8นะครับ ต่อมาฮะรายการที่9ครับเป็นเนื้อบนอีกสัก3องค์นะฮะนี่เนื้อบนครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับลงยาน้ำเงินพี่เลข code number หมายเลข10นะครับรายการนี้นะครับเอาไปพี่นะ500บาทนะครับรายการนี้ผมขอ500บาทแล้วกันนะครับนะลงยาน้ำเงินพี่สำหรับ EP นี้นะฮะ ได้มานี่ฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่10ครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะลงยาฟ้าเลข code number หมายเลข13ครับรายการนี้ขอที่500บาทเช่นกันฮะรายการนี้ขอที่500บาทเช่นกันครับนะฮะ ต่อมาครับรายการที่11ครับรายการนี้เนื้อนวะลงยาแดงนะครับเลข code number 39ครับลงยาแดงแรงฤทธิ์ฮะถ้าถูกตะแพงพี่ต้องแดงไว้ก่อนนะฮะรายการนี้เอาไปพี่เฉพาะ EP นี้500บาทนะครับ500บาทครับพี่นะรายการที่11นะครับ ต่อมาครับรายการที่12ครับรายการที่12เป็นเนื้อสอดไส้ครับเป็นเนื้อสอดไส้ครับทองเหลืองสอดไส้ทองแดงครับทองแดงสอดไส้ทองเหลืองพี่นี่ฮะรายการนี้เลข code number 24นะครับเปรียบเทียบเสมือนเหรียญ10ของเราเลยรายการนี้รายการสอดไส้ขอที่400บาทนะครับรายการสอดไส้ค่อนข้างที่ทำยากและรายการแพงๆนะเรียกว่ารายการบนเลยก็เป็นได้นะครับรายการนี้รายการที่10นะฮะ12นะครับนี่ฮะรายการนี้รับไปพี่ชายนะครับ400บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการชุบเงินกันบ้างครับนะรายการเงินกันบ้างนะครับรายการนี้รายการที่13ครับนะเป็นเนื้อทองเหลืองหน้ากากนะครับเลข code number 24ครับเลข code number 24ลงยาแดงครับรายการนี้นะครับขอแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่นะครับ350บาทเท่านั้นพี่350บาทเท่านั้นพี่รายการที่13ครับต่อมาฮะรายการที่14ครับรายการที่เนื้อทิพทองเหลืองครับตอนนี้ลงยาเหลืองครับนั้นหน้ากากนะครับเลข code number 27นะครับเลข code number 27นะครับรายการนี้350บาทเช่นเดียวกันพี่รายการนี้350บาทเช่นเดียวกันพี่นะครับรายการนี้นะพี่นะสวยๆก็เลยทีเดียวครับรายการที่14ฮะ ต่อมารายการที่15ครับรายการนี้เนื้อมหาชนวนเลข code number 28เลข code number 28หน้ากากเงินลงยาจีวรนะฮะแล้วหน้ากากเงินลงยาจีวรพี่รายการนี้ก็350บาทเช่นเดิมพี่รายการนี้ก็คลาสสิกเหมือนกันนะความใครชอบคลาสสิกเหรียญหนาๆสวยๆต้องเหรียญรุ่นนี้เลยพระพุทธเจ้า10ชาติพี่นะฮะรายการนี้พี่รายการที่15นี่ครับ ต่อมาฮะรายการที่16ครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากชุบทองพี่เลข code number 16นะฮะฝังพลอยฝังเพชรด้วยในการที่สังคติพี่รายการนี้คนโหดเลยงานเพียวๆพี่เอาไปพี่น้องนะฮะรายการนี้แบ่งให้350บาทครับรายการที่16แบ่งปันให้พี่น้อง350บาทครับนี่ฮะรายการที่16นะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่17ครับ รายการที่7ครับ มาเป็นองค์นี้พี่นะมาเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงกันบ้างเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงกันบ้างครับเมื่อกี้เป็นซาตินนะพี่อันนี้เลข code number หมายเลข4ครับนี่รายการนี้350บาทครับนะฮะลงยาแดงเฉยๆพี่350บาทครับ นี่ฮะรายการที่17นะครับ ต่อมาครับรายการที่18ครับรายการที่18ครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะลงยาราชาวดีไล่สีฮะลงยาราชาวดีไล่สีครับพี่โอ้โหสวยๆเลยมหาชนวนนะฮะนี่ฮะเลข code number หมายเลข40พี่ดูฮะ โอ้โหลงยาคลาสสิกมากนะฮะลงยาสวยๆคลาสสิกมากนะครับรายการที่350บาทเช่นเดียวกันพี่รายการนี้350บาทเช่นเดียวกันพี่นะฮะรายการนี้รายการที่18ครับ ต่อมาฮะรายการที่19ครับ รายการที่19ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากสามกษัตริย์เงินทองหน้าครับลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่นะครับรายการนี้เลข code number 14ครับเลข code number 14พี่รายการนี้ขอที่400นะฮะรายการนี้ขอที่400บาทนะครับรายการนี้หน้ากากสามกษัตริย์ครับรายการที่19ครับ ต่อมาฮะรายการที่20ครับรายการ20เป็นเนื้อทองเหลืองสอดไส้ทองแดงฮะรายการนี้เลข code number 14ครับเป็นรายการสอดไส้ครับรายการนี้ขอที่400บาทรายการนี้ขอที่400บาทนะครับนี่ฮะ แต่ถ้าพี่น้องนะฮะสนใจนะครับที่จะเอาสอดไส้คู่กันให้ครบคู่นะครับสอดไส้ให้ครบคู่แบบนี้นะครับนะกับผมขอแบ่งปันพี่น้องแล้วกันนะฮะจากองค์ละ400วันนี้ขอ700ครับนะแบ่งปันให้พี่น้องเลยเอาไปบูชาได้เลยพี่นะขอ700ครับเฉพาะ EP นี้นะจัดโปรโมชั่นให้ช่วงท้ายคลิปนะครับนี่ฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับ20รายการพี่นะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะฮะสำหรับนี้ก็ต้องนะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะฮะที่ติดตามด้วยนะครับนะบอกเลยว่าวันนี้ก็คัดสวยๆมาให้เต็มที่เลยนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆครับ